เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับไข่ตุ๋นในกระทะทำง่ายแต่อร่อยมากลองทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นค่ะ แต่วันนี้พี่ขวดจะนึ่งด้วยกระทะนะคะ เราจะไม่ต้องใช้ซึ้งให้ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ มีหมูสับ กระเทียมเจียว แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เจียวกระเทียมเตรียมไว้นะคะ ก็ให้เราเจียวกระเทียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด ห้า ฟองค่ะ แต่ปริมาณไข่ตรงนี้นะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ใครจะทานมากหรือว่าทานน้อยกว่านี้ก็ตามสะดวกค่ะ สูตรนี้นะคะจะออกมาเนื้อเนียนนุ่มอร่อยมากๆค่ะ และที่สำคัญทำง่ายด้วย ปกติแล้วเวลาเราทำไข่ตุ๋นนะเราก็จะต้องนึ่งในซึ้งนะคะ บางคนที่อยู่ไม่มีซึ้งจะทำยังไงก็สามารถทำด้วยกระทะแบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะมาปรุงรสไข่กันก่อนนะคะ ก็จะใช้ผงปรุงรสรสหมู หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะ รสชาติตามสะดวกได้เลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ รสชาติตรงนี้เราสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ บ้านไหนใครปรุงรสแบบไหนก็ตามนั้นได้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็ตีให้เข้ากันเหมือนเป็นไข่เจียวแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ไข่ของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราเติมน้ำค่ะ อย่างวันนี้พี่ขวดใช้ไข่ทั้งหมด ห้า ฟองนะคะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ใช้ สอง ฟองก็ใช้เป็น สองร้อยมิลลิลิตร สาม ฟอง สามร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ได้เลยนะคะ กะปริมาณประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตีเขาให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยก่อนค่ะ เปิดไฟได้เลย แล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปผัดก่อนนะคะ วันนี้หมูสับที่พี่ขวดใช้ก็หนึ่งขีดค่ะ ใครชอบทานหมูเยอะๆ จะใช้หมูเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็ผัดให้หมูเริ่มสุกแบบนี้นะคะ พอดูว่าหมูเริ่มสุกคราวนี้ให้เราปรุงรสได้เลยค่ะ พี่ขวดก็จะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย เล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทราย แต่งรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันเลยนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเขาจะสุกนะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกได้ที่ดีแล้ว ปิดไฟค่ะ แล้วเราก็จะตักหมูขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กระทะเดิมได้เลยนะคะ นำไข่ลงเลย แต่ว่าก่อนที่จะเทไข่ลงไปให้เราหากระชอนตาถี่แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมากรองไข่ออกก็จะได้ไข่ตุ๋นที่เนื้อเนียนนุ่มนั่นเองค่ะ เศษที่เหลืออยู่บนนี้ไม่ต้องเอานะคะ ทิ้งไปได้เลย แล้วเปิดไฟค่ะ เราจะตุ๋นเขานะคะ ด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ โดยที่ให้เรานำฝามาปิดนะคะ ในช่วงแรกถ้าหากว่ามีฟองๆแบบนี้ก็ให้เราเกลี่ยๆเขานิดนึงนะคะ นี่นะคะ พอเราเกลี่ยจนฟองเขาน้อยลงแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานำฝา มาปิดแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนึ่งไว้ สิบ นาทีค่ะ ครบเวลา สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วไข่ตุ๋นที่เราสามารถนึ่งได้ในกระทะนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ซึ้งให้เสียเวลาค่ะ แล้วเราก็จะนำ หมูสับที่เราเจียวไว้นะคะ มาเทใส่ลงได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็โรยไปได้เลยค่ะ จัดแต่งได้ตามสะดวกเลยนะ โรยกระเทียมเจียวค่ะ ว้าว น่าทานสุดๆเลย แล้วก็ต่อด้วยต้นหอมค่ะ ใครมีผักชีใช้ผักชีก็ได้นะ ตอนนี้หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับไข่ตุ๋นในกระทะที่ทำง่ายแต่อร่อยมาก ลองทำกันดูค่ะ